ตายแล้วตายแล้วความร้อนขึ้นความร้อนขึ้นเมื่อกี้ขึ้นไปแดงเลยเดี๋ยวจอดปตท.ก่อนแล้วกัน ตายแล้วแดงเดือดเลย <coughs> โอ้ยคราวนี้ไม่ลงเลยว่ะทุกคน ไฟ ABS ก็ทำงาน เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยรถฉัน โอ้ยไฟก็ดิสโก้อีกเนาะ <laughs> มันมีอะไรสมบูรณ์บ้างเนี่ยโอ้โหน้ำหายไปตั้งเยอะ อันนี้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์นะฮะก็หลังจากที่กลับมาจากกระบี่นะครับก็มีปัญหาหลายอย่างเลยครับทั้งระบบไฟรู้สึกสายจะแบบหักนะครับ ก็เดี๋ยวไปซ่อมได้ครับไม่ยากอันนี้แล้วก็พัดลมทำงานอ่อนนะครับรวมถึงความร้อนที่ยังขึ้นอยู่นิดหน่อยนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพามา repair ทั้งคันเลยนะครับเอาใหม่ให้เสร็จหมดเลยนะฮะให้ปัญหามันหมดไปนะครับยางที่รั่วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นไมตัสนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะดีขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มตั้งแต่ล้างรถก่อนนะฮะ <laughs> ล้างรถใหม่เลยแล้วกัน ไหนๆก็ ไม่ได้ใส่น็อตแล้วครับก็ถอดมาล้างทั้งเครื่องเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะประกอบแบบไม่ได้ขันน็อตก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องถอดออกมาเปลี่ยนฝานี้แล้วก็วาล์วใหม่นะครับ ตอนนี้สั่งพี่โก้ไปแล้วนะเดี๋ยวรอไปที่อู่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการไล่รถใหม่ทั้งหมดเลยนะตั้งแต่ระบบไฟยันหม้อน้ำอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมาเริ่มที่ระบบไฟก่อนผมไม่แน่ใจว่าพัดลมที่มันทำงานค่อยลงหรือเบาลงเนี่ยมันสาเหตุเกิดจากอะไรจาก ไฟที่จ่ายออกมาจากตัวรถหรือเปล่าหรือตัวพัดลมเองนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ชิวช่วย ไล่ดูนะครับเพราะว่า
เราไม่เคยทำด้วยนะ
พี่ชิวก็ไม่เคยทำด้วยนะ คือแค่จะดูว่า ไฟเข้าเต็มหรือเปล่าพัดลมสมบูรณ์ไหมอะไรอย่างนี้อันนี้ก็กำลังถอดแบบมั่วๆแล้วเนี่ยแล้วก็ไฟที่มันติดๆดับๆเดี๋ยววันนี้ก็ไล่ให้เสร็จเลยนะฮะ ใหญ่แค่ไหนดูสิ เดี๋ยวนี้พี่ชิวเขาเทสให้ก่อนนะฮะเทสว่าพัดลมปกติหรือเปล่า
จริงๆไม่อยากให้ทำวิธีนี้นะ
อันตราย
อืม แรง
ปกตินี่หว่านั่นแสดงว่า ต้องดูไฟที่รถละ
ต้องดูที่ไฟที่ตัวรถเอง
พัดลมปกตินะ อันนี้เช็ครังผึ้งนะครับหม้อน้ำ คือปกตินะครับ ไม่ตันไม่ตัน
ข้างล่างตันไหม
ไม่ตันครับ
ล่างๆเลย
ล่างเลย
เห็นไหม
เห็นอยู่
อืม
เห็นอยู่หน่อยๆได้ครับได้อยู่ทีนี้ก็น่าจะ ระบบไฟรถที่ส่งออกมาที่ พัดลมนั่นแหละ จบอีกหนึ่งอย่างครับตอนนี้พัดลมปกติแล้วเหมือนมันยังไงนะพี่ชิวเมื่อกี้แกะออกมา
อ๋อตะกี้เฟิร์นตัวพัดลมอะครับมันไม่ได้ขันน็อต น็อตมันไม่มีหนึ่งตัว และรัด cable tie แบบหลวมๆ ตอนนี้ก็เลยขันน็อตให้ใหม่ใช้ปืนเนี่ยขันเข้าไปให้มันแน่นแล้วก็
อ๋อ
cable tie เราก็รัดให้ใหม่ให้มันแน่นใช้เส้นใหญ่
อืม อ๋อ
มันก็เลยจะคงที่ ทีนี้อาการที่มันแบบมันไม่ค่อยหมุนเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ได้ศูนย์ด้วยพอมันพอไปพอมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยหน่วงมันตัวมันเองอะ
อ๋อ อ๋อ อ่า
แล้วก็พอมันไม่ได้มีตัวจุดยึดปุ๊บมันก็คงจะไปสีกับหม้อน้ำด้วยเพราะว่ามีรอยมีร่องรอยอยู่
อืม
แต่อย่างอันนี้โอเคแล้วไม่น่าเป็นที่พัดลมเพราะว่าตอนที่เราถอดออกมาแล้วเรา test แล้วอ่ะพัดลมมันวิ่งดีมาก
อ่า โอเค
พัดลมตัวนี้กินไฟอยู่6แอมป์
6 แอมป์นะ
6แอมป์ แต่ตัว Forza พอสตาร์ทรถปุ๊บบิดไปที่
อืม
5,000 รอบมันปั่นไฟมาอยู่ประมาณ 23-25 แอมป์
โอ้สบายเลย
ครับคือปั่นเลี้ยงทั้งคันนะครับ
อืม
ส่วนที่เหลือถึงจะเก็บในแบตเตอรี่
เดี๋ยวไปชมภาพช่วงที่มันไม่ปกติแล้วกันมีภาพถ่ายไว้อยู่นะ
ครับ
เอาละอีกสาเหตุหนึ่งที่สปอตไลท์ไฟติดๆดับๆนะครับก็คือหัวที่แคมไว้มันหักนะครับเนื่องจากสะเทือนเยอะนะครับตกหลุมบ่อยนะฮะ
เดี๋ยวจะแกะให้ดู
เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับอ่ะรอแป๊บหนึ่ง
เนี่ยสายขาดใน
อ๋อ
เนี่ย
นี่
เห็นป่ะ เนี่ย นี่คือขาดแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ขาดแล้ว
มันไม่โอเคแล้วเนี่ย
คือขาดข้างในเลยนะฮะ
นี่คือนิ่มแล้วเนี่ย
อ๋อใช่
เดี๋ยวแคมใหม่ครับ
อาการในคลิปก็คือตกหลุมที่หนึ่งดับตกหลุมที่หนึ่งติด <laughs> นี่แหละเสียงปกติมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ระบบไฟสปอตไลท์จบพัดลมทำงานปกติจบครับเหลือน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะไปไล่น้ำกันต่อนะครับคือเอาให้จบอะเอาให้เสร็จอะเพราะเดี๋ยวเราจะมีทริปพังงาอีกนะครับไปเกาะซิมิลันนั่นเองนะ ก็ตอนนี้มา เรียกว่าเปลี่ยนยางดีกว่านะครับที่นี่นะฮะรอบนี้ขอลองนะครับไมตัสจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาเปลี่ยนนะที่ร้านบ้านลูกตาลนะครับพ่อลูกตาลนะครับจริยานยนต์นะครับนี่ครับก็มาได้ครับอยู่ตรง ถนนสงประภานะครับเข้าซอยมานิดนึงนะเข้าซอยวัดเวรุมานะครับอยู่ตรงซอย10เลยนะครับ
โอ้ยแม่ ไหน โอ้โห อือหือระยะทางกี่กิโล
สายพานเกือบหมื่นละ สายพานใช้ได้อยู่
แล้วถ้ามันเข้าไม่สุดอะ เอาดึงดึงยังไม่เข้าเห็นไหม
เจ็บนิ้ว
หนึ่งสองสาม
โอเคเข้าแล้ว
อันนี้อะไร
กระโหลกคัดไทเท คือแรกๆขับไม่เป็นไงมันก็เลยเป็นสีนี้ แรกๆขับแล้วแบบกอคันเร่งมันก็เลยเป็น นะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนยางเรียบร้อย ล้างข้างเรียบร้อย ทำเสร็จก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นละเดี๋ยวเหลือปัญหาอย่างหนึ่งคือความร้อนขึ้นนะครับในการขับระยะยาวก็คือน้ำดันนั่นเองฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรา จะเดินทางไปที่ร้านพี่โก้นะครับไปเปลี่ยนวาล์วแล้วก็เปลี่ยนฝาใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวมาลองขี่ดูนะครับในทริปต่อไปนะครับ ว่าไมตัสจะดีไหมนะฮะ
เดี๋ยวพอเปิดวาล์ว ตัวแรงดันตัวนี้แล้วก็เอียงรถดูถึงจะเห็นว่าหายไม่หาย
อ๋อ
เพราะถ้าเอียงรถปุ๊บมันก็ไหลปุ๊ดเข้าไปเลย
อ๋อ
แต่มันไม่เข้าเสื้อสูบไงมันเข้าไปลงท่อเฉยๆแต่ว่าวาล์วน้ำอ่ะมันเป็นตัวกั้นให้น้ำเดินทางเข้าในเสื้อสูบ
เข้าท่อนี้ใช่ไหมอ๋อ อ๋อเข้าไปข้างหลังนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วตัวนี้แหละสำคัญ ก็ยังขาดอยู่แหละ
ขาดอยู่หน่อย
บางทีวาล์วมันไม่ได้เสียหรอกนะ
ๆอ๋อ
เพียงแค่ว่ามันทำงานไม่100%อาจจะ
มันไม่เหมือนเดิม
เปิดช้าไปหรือเปิดไม่สุดมันก็ทำให้น้ำมันเดินไม่เต็มที่
อ๋อ
แทนที่น้ำจะเข้าวิ่งเข้าไปในเสื้อสูบได้สม่ำเสมอมันก็กลายเป็นเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง เข้าไม่สุดอะไรอยู่ประมาณเนี้ย
อืม แก่แล้ว
ตามอายุอย่าไปซีเรียสหรือถ้าน้ำมันเต็มระบบ 100% น้ำโฟลว์ในเสื้อผ่านวาล์วได้ดีโอกาสที่มันจะ heat น้อยมากซึ่งจริงๆมันไม่เกี่ยวกับพัดลมเท่าไหร่หรอกนะว่าพัดลมแรงพัดลมใหญ่
อืม อ่า
เพราะอย่างเกมไปมาเกมก็จะรู้สึกได้ว่าต่อให้พัดลมแรงแค่ไหนสุดท้ายถ้าน้ำในระบบมันไม่สมบูรณ์มันก็
อ่า
heat อยู่ดี
ใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ด้วยการใช้พัดลมตัวใหญ่ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง 100% ทำไมก่อนหน้าไม่เคยถ่ายน้ำความร้อนไม่ขึ้น
ใช่
แต่ทำไมพอถ่ายน้ำไปแล้วความร้อนถึงขึ้น
อ่า
ก็นั่นแหละเพราะว่าในบางจังหวะที่น้ำมันเข้าระบบไปหมดแล้วแต่พอเราไปวิ่งใช้งานมันยังมีอีกบางส่วนที่นิดๆหน่อยๆอาจจะประมาณฝาหรือ2ฝาที่มัน ไปวิ่งวนอยู่ในระบบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพอไอ้ฝาสองฝาที่มันขาดเนี่ยพอน้ำมันร้อนจนเดือดมันก็ทำให้เกิดฟองอากาศ ตรงนั้นแหละที่ทำให้มัน heat พอ heat เสร็จก็ดัน
ดัน
พอน้ำเดือดมันมีช่องว่างให้น้ำมันเดือดมันก็ดันออกพอดันออกน้ำขาดยิ่งวิ่งก็ยิ่งร้อนแต่ถ้าน้ำขาดอยู่นิดนึง วิ่งตอนวิ่งอาจจะไม่ขึ้นแต่พอชะลอความเร็วลงมารอบมันต่ำลงตัวพัดลมฝั่งเนี้ยไอตัวใบพัดปั๊มน้ำ
อ๋อปั๊มฝั่งนู้นนะ
มันปั่นช้าลงมันก็ทำให้น้ำมันดันไปไม่แรงอันนั้นก็ขึ้น
แบบนี้
เห็นว่าเป็นฝา แล้วก็รอไล่ให้มันเต็มระบบ สัก 2-3 รอบก็น่าจะจบ
พัดลมตัวนี้ทำงานที่143ก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้ความร้อนทุกอย่างปกติหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาไล่ตั้งแต่แรกกันว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะ เราไปแก้พัดลมนะครับ ที่มันขัดกับตัวหม้อน้ำนะครับ อยู่ใต้นี้ทำให้พัดลมหมุนไม่แรงนะครับ ตอนนี้ก็แก้ให้หมุนแรงปกติแล้วนะ อย่างที่สองก็คือไฟนะครับ ระบบไฟหน้าระบบไฟสปอตไลท์ทั้งหมดกลับมาใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ยางที่รั่วด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็จับเปลี่ยนเป็นไมตัสเรียบร้อยนะล้างชุดข้างเรียบร้อย ล้างกองเรียบร้อย วันนี้ก็ไปถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายนะครับ เปลี่ยนวาล์วแล้วก็ฝาหม้อน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เสร็จเรียบร้อยละโอเค ตอนนี้รถเราก็สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะฮะว่าทริปต่อไปที่เราจะไปนะครับ มันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดละ หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามพวกเราอยู่นะครับ แล้วก็รับชมเรามาโดยตลอดเนาะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย